มาแล้วครับ เด็กอยากทานไอศกรีมครับ ไอศกรีมมาแล้วครับ มาแล้วครับ ไอศกรีมครับ
Was ist los?
ไอศกรีมครับ Ich war im Eisladen kurz bevor sie zumachen.
Ja,
นี่คือไอศกรีมไปซื้อมาจากที่ร้าน
Gelaufen?
เขา Nein ไม่ laufen แล้วลุง รุ่นนี้อะไรจะมา laufen เขาขับรถกันทั้งนั้นแหละ ใครจะไปเดิน
Das ist
ตอนนี้3 ทุ่มแล้วลุงอยากกินไอศกรีม
das Ding anzubieten.
เด็กจะ laufen เด็กอยากกินไอศกรีมตอน3 ทุ่มที่มีอยู่ในตู้เย็นเด็กบอกว่าไม่ชอบ นี่มาดูกันมา ไอศกรีมของลุงวันนี้ ไปซื้อให้ลุงแล้วป้าก็ต้องกินด้วย ตอนนี้3 ทุ่มละ ทานมื้อเย็นเสร็จ องุ่นก็มีบลูเบอรี่ก็มีไอศกรีมที่บ้านก็มีแต่ลุงบอกว่าไม่เอาไม่เอา จะไปซื้อที่ร้าน แล้วร้านนี้นะคะ เขาเปิดมานานมากแล้วอะ เกิน 25 ปีแล้วอะเท่าอายุเจมอะเปิดมานะแล้วประวัติของร้านนี้นะน่าสนใจมาก เขาเป็นชาวอิตาลีแท้ๆที่มาอยู่ที่หมู่บ้านนี้นะคะ แล้วเขาเป็นเจ้าแรกที่เปิดร้านไอศครีม เปิดตั้งแต่แบบมีจักรยานอะเปิดจากจักรยานอะแล้วตอนนี้ก็เป็นร้านแบบร้านสวยร้านหรูดูดี แล้วเขาจะปิดร้านแล้วเมื่อกี้เขากำลังเก็บละ ก็เลยเหลือไม่เยอะ ได้รสอะไรมาบ้างดูสิ นี่ทำอะไรก็ทำให้ยืดยาวมันก็จะประสบความสำเร็จเหมือนร้านนี้เห็นไหมขายตั้งแต่อยู่ท้ายจักรยาน ตอนนี้เป็นร้านหรูร้านดีแล้วก็ดูสิ นี่มีชื่อร้านที่ไอ้นี่ด้วยเขาเรียกอะไรอ่ะเนี่ยเขาเรียกอะไรที่ปิดอยู่ข้างบนเนี่ยเค้กเสเนี่ยที่มันกินได้เนี่ย มีชื่อร้าน นี่ อันนี้ก็เป็น mango อะไรอะ mango อะมะม่วงอะมะม่วงกับอะไรสักอย่างนึงอะเออเหลืออะไรก็ซื้ออันนั้นเพราะของเขาอร่อยทุกอย่าง เขาไม่นิยมใช้พลาสติกนะจ๊ะ นี่เป็นไม้ ลุงจะเอาอะไรก็ไม่รู้ ลุง Mango Maracuja oder Mango Zitronen irgendwas.
Zitronen nicht. Nicht so toll.
Zitron Ja เอาลุงเอา Mango Maracuja นี่ เสียงฟุตบอลลุงดังจัง
Oder soll ich dich aufnehmen?
เดี๋ยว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 ลุงเดี๋ยวอ๋อนี่มารองให้ โอ้ยอันนี้เปิดออกมา ลุง das ist aufmachen.
Wenn du machen könntest.
เจ้า
Ich mag das Holz nicht essen, nur das immer dir.
Ich will so Löffel haben.
Ja, einen kleinen Löffel.
เอาช้อนไม้ไม่เอาเองไม่เอาช้อนไม้ Die andere gibt nicht mehr.
Ja.
Mhm. Weil sie machen schon zu. Es ist 9 Uhr.
Die haben doch sonst immer bis 10, 11.
Jetzt ist aber noch nicht voll. Das Wetter ist auch nicht
Ist nicht,
Besonderes.
ist noch zu kalt.
Mhm. อืม อร่อย อันนี้เป็นมะนาว ลุง Zitronen irgendwas. Willst du beißen? อืม เป็นมะนาว ร่อยไหม
Roy, was?
ไอศกรีมร่อยไหม
Ja, schmeckt gut.
ร่อยนะ
Roy, Roy. Roy, Roy, Ching, Ching.
ตกใจ เอ๊ะ <laughs> ตกใจลุงจังงู
Keine Ahnung.
3 ทุ่ม อยากทานไอศกรีม ขับรถไป
Ja.
3 นาที
Jetzt lass die auch mal ein bisschen spielen.
อืม
Leben.
ลุงดูฟุตบอลเสียงดัง โอเคทุกคนมา
Und
ไอศกรีม
die verdienen das.
เราก็ทานไอศกรีม
Das
อันนี้เป็น มะนาวกับอะไรสักอย่างหนึ่งเมื่อกี้ สีเหลืองๆข้างล่างนี้เป็นมะม่วง อืม อืม อร่อยดี ตัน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 
Damit ja keiner das Geld bezahlt oder nicht bezahlt, ja, und der reinkommt, dann lassen die Leute das so, dass sie sterben.
Wer ist das?
Ja, ja, Liverpool. Ja.
Willst du noch Löffel mit Zitrone? อืม Wer war das?
So,
Ist
ja, schon gemacht.
Es gibt Zitrone.
Weil es nicht anders gibt.
Gut, gab's gar nichts mehr.
Gut verkauft. Ausverkauft. Da jetzt.
Ah,
ว้ายเจ็บ เจ็บ
oh Gott, das schwabbelt schon an der Fenster.
Angst.
Alles rennt weg.